รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยเมืองเกษตร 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 เมืองไทยเกษตรดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
อยู่อย่างพอเพียง อยู่อย่างพอดี เมืองไทยดีดีอเมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีอะเมืองไทยเมืองเกษตร
โอ้โห เมืองไทยเมืองเกษตร
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะคะ วันนี้จะพามาดูเรื่องของกล้วยค่ะ ที่นอกเหนือจากผลของกล้วยแล้วก็ใบกล้วยแล้วนะคะ ที่นี่ค่ะเขานำทุกส่วนของกล้วยมาทำเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ เราอยู่กันที่วิสาหกิจชุมชนพืชพันธุ์พัฒนา เขาจะทำอะไรบ้างนั้น เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในพื้นที่ที่นี่แล้วค่ะ จะมาพูดคุยกับทางด้านของประธานวิสาหกิจชุมชนที่นี่นะคะ วิสาหกิจชุมชนพืชพันธุ์พัฒนาค่ะ ว่าเขามีการนำเรื่องของกล้วยเนี่ยค่ะมาทำประโยชน์อะไรได้บ้างอยู่กับพี่หลังค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
พี่หลังคะแนะนำนิดนึงค่ะ
ครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผม อ่า สวัสดีครับผม ชวินโรจน์ สุทธิพรธนานนท์นะครับ หรือว่าชื่อเล่นชื่อหรั่งนะครับ
ค่ะ
ประธานวิสาหกิจชุมชนพืชพันธุ์พัฒนาครับผม
ค่ะ พืชพันธุ์พัฒนานี่มันมันเกี่ยวกับอะไรอะคะพี่หลัง
อ่าพืชพันธุ์พัฒนาของเราก็คืออย่างพันธุ์ พันธุ์ของเราเป็นผลิตภัณฑ์นะครับผลิตภัณฑ์ต่างๆจากกล้วยนะครับ
อืม จากกล้วย
ใช่ครับ เราไม่ใช่ อ่า ก็คือเรา เราไม่ใช่เอาแค่ต้นลูกกล้วยนะครับ
ค่ะ
เอามาขายเป็นแบบหวีกล้วย แล้วก็เป็นพวกกล้วยฉาบ
ค่ะ
กล้วย อ่า ตากธรรมดาครับ
ค่ะ
เราไม่ได้ถนัดแนวนั้น
อา
นะครับเราถนัดในแนวของเอากล้วยสุกนะครับ
ค่ะ
มาทำเป็นน้ำไซรัป แล้วก็น้ำไซเดอร์กล้วยนะครับไซรัปกล้วยก็คือให้รสหวาน
ค่ะ
ไซเดอร์กล้วยก็คือให้รสเปรี้ยวนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะว่าพวกนี้เขามีงานวิจัยอยู่แล้ว
อา
นะครับ ก็คือ อ่า อย่างไซรัปกล้วยเนี่ย ก็ช่วยในเรื่องของบำรุงสุขภาพเพราะมีกรดต่างๆ
ค่ะ
ในเรื่องของวิตามินต่างๆของกล้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีกรดอะมิโนด้วย ช่วยบำรุงร่างกาย
ค่ะ
และน้ำตาลเขาเนี่ยเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว
ค่ะ
ผู้ป่วยเบาหวานความดันทานได้
ค่ะ
นะครับ ตัวนี้ แล้วก็เขาทานง่ายนะครับ มีรสหวานก็คือเอาไปชงกับ อ่า น้ำอุ่นก็ได้
ค่ะ
ชงกับโซดาก็ได้หรือไปชงกับกาแฟก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ตัวนี้หรือเอาไปเป็นท็อปปิ้งก็ได้ ราดกับ อ่า ขนมปังอะไรพวกนี้ฮะ เพราะตัวนี้ก็จะให้รสหวานแทนนม บางทีคนไม่ชอบทานนมเงี้ย
ค่ะ
เอาน้ำไซรัปไปทาน
อือฮึ
อ่า ราดทานแทนได้ครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนของไซเดอร์นะครับ ไซเดอร์ก็คือจะให้รสเปรี้ยวนะครับ รสเปรี้ยวก็จะช่วยในเรื่องของ อ่า ลดไขมันในเลือดนะครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องของ อ่า บำรุงร่างกายนะครับ ตัวนี้ระบบย่อยอาหาร
ค่ะ
หรือว่านอกจากทานแล้วเนี่ย อ่า ยังเอาสามารถเอาไปเป็นเครื่องปรุงนะครับ เอาไปหมักเนื้อได้ เอาไปล้างผักได้ ล้างสารเคมีในผักที่ตกค้างได้
ค่ะ
ล้างสารเคมีได้นะครับ ก็คือเป็นตัวไซเดอร์จากกล้วย
ค่ะ
นะครับ ตัวนี้จะให้รสหวานของเราเนี่ย เอ้ย ขอโทษ ให้รสเปรี้ยว <coughs> แต่ของเราไม่ได้เปรี้ยวธรรมดา
ค่ะ
เราเปรี้ยวแล้วซ่าด้วย
อ๋อ ค่ะ
<coughs> จอกเปรี้ยวๆซ่าๆ
ค่ะ
ครับ ทีนี้บางคนก็ไม่ชอบทานเปรี้ยว
ค่ะ
บางคนก็ไม่ชอบทานหวาน เราก็เลยเอาทั้งหวานทั้งเปรี้ยวเนี่ยมารวมกัน ก็ออกมาเป็นตัวนี้ฮะ
ค่ะ
ได้ถูกพัฒนาผลิตภัณฑ์จาก อ่า การชงเนี่ยเราไปให้ทางววนะครับ เป็นคนชงให้
ค่ะ
ก็จะได้รสชาติทั้งเปรี้ยวทั้งหวานทั้งซ่า
อา
จากกล้วยนะครับตัวนี้
อยู่ในตัวเดียวเลย
อยู่ในตัวเดียวกันเลย พร้อมดื่มเลยอันนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เป็นชื่อ Banana Juice ครับผม
ค่ะ แต่ทีเนี้ยหนูสงสัยนิดหนึ่งว่า เอ๊ะ โดยปกติแล้วคือเราก็ คือที่เนี่ยเห็น ที่เห็นนะคะ คือปลูกหลากหลายมาก ไม่ใช่แค่กล้วยอย่างเดียว จะมีพืชพันธุ์ต่าง
ครับ
ๆ เป็นส่วนผสม แต่ทำไมเราเลือกผลิตภัณฑ์จากกล้วยมาทำเป็นสิ่งต่าง ๆ เหล่านี้คะ
อ่า กล้วยเนี่ยทีแรกเขาก็บอกว่ากล้วยเนาะ เขาบอกว่ากล้วยอะไรก็กล้วยๆใช่ไหมเราก็คิดว่ากล้วย
ค่ะ
แต่จริงๆพอมาทำแล้วไม่กล้วยครับ เพราะว่ารายละเอียดในการดูแลก็เยอะเหมือนกัน เพราะว่าอย่างกล้วยเนี่ยถ้าน้ำไม่ดี
อา ค่ะ
ก็กล้วยก็ไม่โต
ค่ะ
ครับ แล้วก็ปุ๋ยไม่ดีก็ให้ผลผลิตไม่ดีนะครับ
อืม
เราก็เลยมาดูว่า เอ๊ะ แรกๆเราคิดว่ามันกล้วย เราก็เลยมาลองปลูกกล้วยดู เพราะว่าที่นี่เขาทำเกษตรเชิงเดี่ยวกันทั้งหมด
ค่ะ
เขาปลูกกล้วย
ค่ะ
เอ่อ ปลูกอ้อย ปลูกมันแต่เราเนี่ยมีพื้นที่ไม่เยอะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลย อ่า มาลองปลูกกล้วย เริ่มแรกเราลองปลูกที่ประมาณ สอง ไร่ก่อน
ค่ะ
ครับ พอ สอง ไร่เนี่ยให้ผลผลิตดี ให้ผลผลิตดีเสร็จเรียบร้อยเราก็ขยายไปข้างในอีก สิบไร่
ค่ะอืม
ครับปลูกอีก สิบ ไร่ ทั้งหมดแล้วก็ประมาณ สองพัน กว่ากอ
โอ้เยอะอยู่นะคะ
ครับผม ใช่ครับ สองพัน กว่ากอ
ค่ะ
อ่า แต่ว่าเมื่อ สอง ปีที่แล้วเนี่ยโดนพายุด้วย โดนภัยแล้งด้วย มันก็เลยดูบางตาไปตอนนี้ครับ
อืมค่ะ
เราก็พยายามฟื้นฟูดูตอนนี้
ค่ะกล้วยที่เราใช้เป็น
ฟื้นฟูอยู่
เป็นสายพันธุ์อะไรคะ
อ่า สายพันธุ์มะลิอ่อง
มะลิอ่อง
ครับผม
ก็เป็นสายพันธุ์ของลพบุรีหรือว่ายังไงหรือ
อ่ามะลิอ่องก็คือเป็นกล้วยเหมือนกล้วย กล้วยพื้นเมือง
ค่ะ
ครับ อ่า แต่ส่วนด้านนี้เป็นปากช่อง ห้าศูนย์ ปากช่อง ห้าศูนย์ เนี่ยคือการ อ่า รู้สึกจะเป็นการพัฒนาสายพันธุ์มาแล้วทางสายทาง อาจารย์ทางโคราชมั้งครับ
ค่ะ
เขาพัฒนาสายพันธุ์มาแล้ว ก็คือจะต้นใหญ่เครือยาว แล้วก็ อ่า ลูกเยอะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ เรียกว่าตอนนี้ที่นี่เขาไม่ได้ทำเป็นของที่ทานได้อย่างเดียว เพราะว่าตอนนี้จุดเด่นมากที่เราเห็นกันอย่างเสื้อที่พี่หลังใส่อยู่ด้วยนะคะ
ใช่ ครับ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆนี้เดี๋ยวจะรบกวนพี่หลังพาไปลุยสวนนิดนึง
ได้ๆ
ไปดูลักษณะของต้นหน่อยค่ะว่าต้นกล้วยสายพันธุ์เนี้ยเขาจะแบบไหนที่ใช้งานได้แล้ว และส่วนไหนใช้งานได้บ้าง
ได้ครับ
นั้นเดี๋ยวพาไปชมหน่อยนะคะ
ได้ครับผม
เชิญได้เลยค่ะ
ครับ
อันนี้คือพันธุ์อะไรคะพี่หลัง
อ่า ต้นนี้นะครับ ต้นนี้เราเรียกว่าปากช่อง ห้าศูนย์
ปากช่องห้าศูนย์
ใช่ครับ ปากช่อง ห้าศูนย์ จริง ๆ เนี่ย ถ้าเป็นรุ่นแรก ๆ เขาจะต้นใหญ่กว่านี้
ฮะ
จริงๆ
นี่นี่อายุเท่าไหร่คะเนี่ยประมาณ
อ่า ตัวนี้ประมาณสัก น่าจะประมาณสัก เจ็ด เดือน
เจ็ดเดือน
เขายังไม่ออกเครือ
ยังไม่ออกเครือใหญ่ขนาดนี้เลย
ยังครับ ครับ จริง ๆ อะ ถ้า ถ้าเป็นพันธุ์แรก ๆ เลย ต้นรุ่นแรก ๆ เลยจะใหญ่กว่านี้
ค่ะ
ครับ รุ่นนี้มันโดนรุ่นปลายแล้ว รุ่นนี้ประมาณสัก หก ปีแล้วตัวนี้
ค่ะ
ครับ ต้นเลย อ่า จะไม่ค่อยใหญ่มาก
ค่ะ
ครับ
โดยปกติคือพันธุ์นี้เราเราเก็บผลไหมคะ
<coughs> เก็บครับ
เก็บผลด้วยใช้ต้นด้วย
ใช้ต้นด้วย
ปกติพี่หลังเลยใช้ใช้ส่วนไหนของของกล้วยบ้าง
<coughs> อ่า ใช้ตั้งแต่ จริง ๆ ใช้ตั้งแต่หน่อเลยนะครับ
หน่อข้างใน
อย่างหน่อเนี่ย อย่างหน่อรุ่นเนี้ย
ค่ะ
เราจะไปทำจุลินทรีย์ เราก็ขุดหน่อ ขุดหน่อเขาที่มีหน่อที่เขามีรากเห็นไหมครับ
ค่ะค่ะค่ะ
เราก็จะขุดหน่อตัวนี้ไปทำน้ำจุลินทรีย์
ก็ต้องใช้ไซส์เล็กใช่ไหม
ใช่ครับ ใช้ ใช้เล็ก
ใช้ไซส์เล็กจุลินทรีย์ค่ะ
ใช่ครับ ใช่ ไปทำจุลินทรีย์
อือฮึ
อย่างอันเนี้ยพอเขาเริ่มโตได้เต็มที่แล้วได้ ได้เครือแล้ว
ค่ะ
ได้เครือแล้วเนี่ย อ่า เราก็พอได้เครือเนี่ย พอมีเครือเสร็จแล้ว เครือเขาเริ่มใหญ่ เขาก็จะมีหัวปลีออกมา
ค่ะ
พอหัวปลีเขาเริ่มใหญ่ปุ๊บ เราจะตัดหัวปลี ก็คือตัดหัวปลีมาแล้วเอาหัวปลีไปขาย
ค่ะ
แล้วก็รองน้ำยางกล้วย
น้ำยางกล้วย
ใช่ครับ รองน้ำยางกล้วยจากหัวปลี
เอาไปทำอะไรคะ
เอามา เพนต์ เสื้อ อย่างเงี้ยครับ
อ๋อปกติเวลาเราถ้าเราไปตัดกล้วยหรือตัดหัวปลีเนี่ยค่ะมันก็จะมียางมามันจะติดเสื้อแล้วมันก็จะซักไม่ออก
เอามาเพนต์เสื้อ อา ใช่ครับ ใช่ มันจะทำให้
แต่ที่นี่เอามาทำเป็นศิลปะ
เรามาพันเป็นศิลปะด้วย เพนต์ทั้งเสื้อ เพนต์ทั้งกระเป๋า ครับ
อ๋อ
อา
ยางกล้วยล้วนๆเลยเหรอคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูครับ
อันเดี๋ยวพาไปดูดีกว่าเดี๋ยวจะได้เผื่อไปตัดกล้วยแล้วเปื้อนยาง
ยางกล้วยล้วนๆ อาเดี๋ยวเปื้อนยางแล้วจะได้เอามาทำได้ครับ
จะได้เผื่อมาทำได้ ค่ะยางกล้วยแล้วส่วนไหนของกล้วยอีกบ้างที่เราใช้
อา พอเราได้เครือกล้วยแล้วนะครับ
ค่ะ
พอเราได้เครือกล้วยที่ได้ตามอายุที่ตัดออกมาแล้วเนี่ย เราได้ผลกล้วย
ค่ะ
ผลกล้วยเราก็ไปทำน้ำ Syrup ไซเดอร์ที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต้นกล้วย ช่วงต้นกล้วย ก็คือช่วงตั้งแต่คอบนยันถึงข้างล่างตรงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะมาลอกกาบ ก็จะไปลอกกาบออกมาเป็นชิ้น ๆ อย่างเงี้ย
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าวิธีการลอกกาบทำยังไง
ลอกเอาไปทำอะไรคะนี่
ลอกตัวนี้คือกาบตัวนี้เป็นกาบแห้ง
ค่ะ
ตากแดดแห้งแล้วก็เขาเอาไปขาย เราก็เอาไปขายสำหรับคนที่เขาเอาไปขึ้นรูป เอาไปขึ้นรูปทำชามทำจาน
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็เป็นโครงงานต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
ของของลูกค้าบางทีเขาซื้อไปเขาไม่บอกเรามันเป็นความลับ
ค่ะ
อ่า เราขายเป็นวัตถุดิบ
อืม ค่ะ
ครับ แล้วส่วนอ่ากาบด้านในห้ากาบในเนี่ยก็จะไปทำเป็นเชือกกล้วย
เชือกกล้วย
ใช่ครับ
ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะคะ แต่ว่าอย่างแรกที่จะพาไปดูไปดูยาง
อ่าเดี๋ยวพาไปดูยาน้ำยางกล้วยก่อน
ยางกล้วย อ่ะ ไปดูเลยค่ะตรงไหนดีคะ
ครับเดี๋ยวเราไปเอาตะขอก่อน
ค่ะ ค่ะ ก็อันนี้ในในสวนในไร่
ครับ
เนื้อที่ประมาณเท่าไหร่คะพี่หลังตรงนี้
อ่าตรงนี้เนี่ยเนื้อที่จริงๆก็ประมาณแปดไร่แต่ว่าเราปลูกเต็มพื้นที่เลยครับประมาณ
แปดไร่
สองพัน กว่ากอ สองพันกอตรงนี้
อู้ ปลูกปลูกอะไรบ้างเพราะเราเดินมารู้สึกหนูจะเห็นแบบพืชพันธุ์อื่นๆที่นอกจากกล้วยก็มี
อ่า ครับ มีตอนแรกเลยเนี่ยเราลงสะเดาทวายก่อน
นี่เหรอคะ
ครับสะเดาทวายมีสะเดาทวายแล้วก็อ่าคั่นด้วยกล้วย
ค่ะ
ครับในแปลงนี้ก็จะมีสะเดาทวายแล้วก็กล้วย
ค่ะ
ครับกล้วยน้ำว้าตัวนี้จะเป็นน้ำว้าพันธุ์มะลิอ่อง
พันธุ์มะลิอ่อง
ครับ
อ่าสายพันธุ์ต่างๆที่พี่หลังปลูกในพื้นที่เนี่ยอันไหนคือถือว่าดีสุดหรือว่าเขาแตกต่างกัน
อ่าอย่างพันธุ์ที่เราจริงๆเนี่ยเราอยากได้ก็คือพันธุ์ปากช่องห้าสิบ
ค่ะ ก็คือด้านหน้า
ครับ พันธุ์ปากช่องห้าสิบเนี่ยอันนี้เดี๋ยวให้ดูอันนี้
อันนี้ใช่ไหม
อ่าอันนี้คือเป็นพันธุ์มะลิอ่องนะครับ
มะลิอ่อง
มะลิอ่องเขาเนี่ยจริงๆอ่ะเขาบอกว่าต้นไม่ใหญ่
ค่ะ
แต่เรามาปลูกเนี่ยมันใหญ่เพราะว่าเราใช้ปุ๋ยจากอ่าจุลินทรีย์หน่อกล้วยแล้วก็จุลินทรีย์ปลาหมัก
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ใช้ยูเรียบาวาเรียครับแล้วก็ไตรโคเดอร์มาในเรื่องของการดูแลบำรุง
ค่ะ อืม
นะฮะเดี๋ยวเราก็ให้ดูว่าอันนี้คือต้น
อันนี้คือที่เราจะตัดปลีใช่ไหมคะ
อันนี้ต้นที่เราจะตัดหัวปี
หนูเห็นมีก่อนที่เราจะตัดหัวปลีก็คือเป็นท่อนี่คือน้ำระบบน้ำที่เราให้เขาใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้คือระบบน้ำ
เราต้องให้เขาเยอะไหมคะ
เยอะครับที่นี่ใช้คือใช้ระบบน้ำราด
เยอะใช่ไหม เราจะตัดหัวปลีเพื่อที่จะ
อ่า อันนี้ให้ดูว่าอันนี้เครือที่ของเขาเนี่ยที่อันนี้เราตัดหัวปีไปแล้ว
ค่ะ
อันนี้คือตัดหัวปีไปแล้วนะครับอันนี้
ค่ะ
อันนี้น่าจะประมาณสักอีกสองสัปดาห์ก็ตัดได้แล้ว
อืออันนี้เป็นเป็นตัวตัวเครือ
อันนี้ตัวเครือที่ตัดหัวปีไปแล้ว
ที่ผลที่จะ ปกติเราขายผลสดด้วยไหมคะ
ขายผลสดด้วยครับ
แต่ส่วนมากจะทำอย่างอื่นมากกว่าเนาะ
ผลสดก็ ใช่ก็คือประมาณครึ่งครึ่ง
ค่ะ
ผลสดก็ครึ่งครึ่งว่าเราจะอ่าขายตามออเดอร์ครับ
อืมอันนี้เดี๋ยวเราดูปลีหัวปลีอันนี้ใช่ไหม
อ่าอย่างหัวปีอันนี้ครับอันนี้ก็คืออย่างเนี้ยอย่างเงี้ยยาวแล้ว
ค่ะ
ยาวมาประมาณสักยี่สิบเซน
อ่าฮะ
เราก็ตัดหัวปีได้
หัวปลีนี่คือเรานำไปจำหน่าย
อ่าหัวปีนี้ก็ไปจำหน่ายคนก็เอาไปยำเอาไปแกง
ค่ะ อ๋อ
ได้ครับ
นอกเหนือจากนี้ก็คือยางของปลี
ใช่
หนูต้องหลบตรงไหนเนี่ย
ทีนี้ อ่าเดี๋ยวนะ
<laughs> หนูหาทางหลบก่อน
ครับเดี๋ยวเราสานไป
อ่ะเดี๋ยวเราจะตัดหัวปลีแล้วก็ดูยางนะคะ
ครับ
เราเข้าสวนค่ะคุณผู้ชมเราก็จะมีทั้งมดแล้วก็
อา ใช่ครับเราอยู่กับธรรมชาติ
<laughs> อะไรค่อนข้างเยอะไปหมด
นี้เรา ก่อนที่เราจะตัดหัวปลีก็เอาอันนี้มาก่อน เอาใบ
อ่า
เอากาบเอามาลา เอามาลา
ค่ะ
เพราะว่าถ้าถ้าตัวนี้ไม่
เอาแล้วนะคะ
ไม่ยาวเนี่ย เวลาเราตัดไปเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บ เขาจะหดเข้าไป
ค่ะ
จะทำให้กล้วยเครือเน่า
อ๋อ โอ้มีผลอย่างนี้ด้วย
ทำให้กล้วยเครือเน่า ครับ มันต้องให้ยาว
ค่ะ
ครับ ถ้ายาวแล้วเนี่ยเวลาเขา เอ่อ เราตัดไปแล้วเนี่ยปุ๊บ เขาจะ
อันนี้คือหัวปลีที่เราจะนำไปจำหน่าย
ใช่ ใช่ครับ
แล้วตัวยางล่ะคะพี่หลัง เอาจากไหนอะคะ
เนี่ยครับ
เอาจากปลีเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ ลองไว้อย่างนี้เลย
ใช่ครับ
อ๋อแล้วเขาก็หยด โอ้ย จากข้างบนด้วย
ใช่ ก็ได้ทั้งหัวปลีจาก อ่า ปลีด้วย แล้วก็เครือด้วย
ค่ะ เขาจะได้เยอะไหมสำหรับ
เยอะไหม
ต่อต่อเครือ
ก็ แล้วแต่ แล้วแต่บางต้น บางต้นก็
ค่ะ
บางต้นก็เยอะ บางต้นก็ไม่เยอะ
แล้วเราก็ลองแบบนี้แล้วคือนำไปใช้ได้เลยไหมคะ หรือว่ายังไงบ้าง
ใช้ได้เลยครับ ตัวนี้ก็คือไปจุ่มพู่กัน แล้วก็ เพนต์ ได้เลย สักพักสีก็ขึ้น
เหรอ
ใช่
โอ้ มหัศจรรย์ของธรรมชาติ
ครับ
คุณผู้ชมค่ะ เราชมภาพตรงนี้ก่อน เพราะว่าตอนนี้ มด ม <laughs> ดเยอะ
อาใช่พอดีว่า
มดเยอะมาก
ใกล้รังมดแดง
ใกล้รังมดแดงด้วยนะคะ
ใช่
อ่ะ เดี๋ยวเราดูตรงตัวยางของหัวปลีนะคะ เสร็จแล้วก็จะไปดูต้นกล้วยแล้ว เดี๋ยวพี่หลานจะไปลอกกาบกล้วยให้ดู
อา
แล้วก็เชือกกล้วย
ครับ
นะ ว่าทำยังไงกันบ้าง แล้วเดี๋ยวจะไปเพ้นลายกัน
ใช่ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอให้เขาหยดอีกสักแป๊บหนึ่งได้ไหม?
วันนี้จะเป็นศิลปะ ได้ค่ะนั่นเดี๋ยวเราชมกันค่ะค่ะ
อืม
ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูการลอกกาบ
ลอกกาบกล้วย
กล้วยนะคะต้นกล้วยที่เราตัดมาเนี่ยต้องเขาต้องอายุประมาณเท่าไหร่อะคะ
ครับ อ่า อายุที่ ที่ตัดได้ประมาณ สิบเอ็ด เดือน
สิบเอ็ดเดือน
สิบเอ็ด เดือน ก็คือเราได้เครือเขาแล้วครับ เครือเขาสมบูรณ์แล้ว อย่างเงี้ยครับ
อืม
เครือสมบูรณ์แล้วเราก็จะตัด
ค่ะ
อ่า เครือเอาไป เอาไปทำแปรรูปเป็นอย่างอื่น
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยเราก็ตัดต้น
ตัดต้นเลย
ตัดต้นเลยครับ
ค่ะ
ตัดต้นเลย เสร็จต้นเราก็จะเอามาลอกกาบ
ค่ะ
ลอกกาบเพื่อเอากาบนอกไปตากแห้ง แล้วก็กาบในเราก็มาทำเป็นเชือกกล้วยเป็นแบบนี้
ค่ะ กาบในจะได้เป็นเชือกกล้วยแบบนี้อ่านะพี่หลังทำให้ดูนิดหนึ่งว่าคือต้นทั้งต้นเราได้ทั้งต้นเลยไหมคะ
ใช่ครับ อาเดี๋ยวลอก ลอกได้ทั้งต้นเลยครับบางทีเราก็จะตัดไซซ์มาให้มันแบบ
ค่ะ
อ่า อย่างนี้เราจะไปลอกทำกาบ
อืม
ที่ไซซ์ประมาณ หนึ่ง เมตร
ค่ะ
หรือ เมตรห้าสิบ
ค่ะ
เราก็วัดไซซ์มาว่าเราต้องการไซซ์ขนาดไหน เราก็ตัดมา
ค่ะ ค่ะ
อย่างอันนี้ไซซ์ยาว อันนี้ไซซ์ยาว สอง เมตร กาบยาว สอง เมตร เราก็จะเอาไว้ทั้ง สอง เมตร เราก็ลอกกาบทั้ง
ค่ะ
สอง เมตรเลย
โอ้ ก็จะ
ก็จะเป็นกาบกาบยาวใช่
นำออกมาจากสวนนี่ ก็ค่อนข้างจะลำบากนะคะเพราะต้นมันใหญ่มาก
ครับก็อาใช่ ก็ใช้มอเตอร์ไซค์พ่วงหลังเนี่ยแหละ <chuckles>
ซาเล้ง ว้าค่ะ อ่ะเริ่มได้เลยค่ะพี่หลัง
ครับ โอเค ได้ อันนี้เราก็จะลอกกาบที่มัน อ่า มันจะมีกาบที่แบบ
ใช้ไม่ได้
มันใช้ไม่ได้นะครับ
อ่าฮะ
กับกาบที่ใช้ได้
ค่ะ
เรากาบก็จะต้องมาดูลายเขาอะครับ เขาจะมีลายอย่างงี้
ต้องดูลายด้วยเหรอ
ใช่ครับ เขาจะมีลายแบบนี้ ให้เราเห็นว่า
ค่ะ
ลายเขาจะเป็นลาย ลายเข้าลายออก
อืม
อย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็เอามีดแซะเข้าไป เนี่ย
วันนี้ลอกมือทุกใบทุกกาบเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ลอกมือทุกกาบเลย
โอ้
อันนี้ก็จะออกมาเป็นอย่างงี้
อันนี้คือที่เป็นนำไปใช้เป็นเป็นตัวกราบ
ใช่ครับ เป็นตัวกาบ
ก็คือข้างนอกเปลือกนอกค่ะ
ใช่ ถ้าอย่างเนี้ยมีลายเห็นไหมครับ ก็จะมีลาย
ค่ะ ค่ะ
ลายเสร็จเรียบร้อย อย่างงี้เราไม่เอากาบนอก อย่างงี้เราก็เอามาปอก
อ๋อ
เราก็มาปอกออก ปอกออกให้มันบาง ปอกให้มันบางเสร็จเราก็จะเอาเนื้อตรงเนี้ยไปตาก มันก็จะเป็นกระดาษ
อา ค่ะ
บางๆแล้วเราก็ไปแปะกับผ้า
ค่ะ อืม
ขายเป็น อ่า ผ้ากาบกล้วย
ผ้ากาบกล้วย
ใช่เดี๋ยวก็มีตัวอย่างให้ดู
อุ้ยทำได้อีก
ใช่ อันนี้ก็คืออีกอย่างหนึ่ง
โอ้โฮ
เป็นผ้า
ค่ะ
เป็นผ้ากาบกล้วยแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเราไม่มีลาย ข้างในเขาจะไม่มีลาย
ไม่มีลายคือเป็นแบบขาวๆเลย
ถ้าลึกลงไปอีกจะเป็นลายขาวๆเลย
ค่ะ
ก็เป็นลายเนื้อสวยๆ เราก็จะเอาไปตาก
ค่ะ
แล้วก็ขายเป็นกาบ
ขายเป็นกาบแห้งๆ
ขายเป็นกาบแห้ง ใช่ครับ
ค่ะ อันนี้เราก็ลอก
เดี๋ยวจะให้ดูว่า เดี๋ยวลอกเข้าไปดูว่าเขาจะมีลายข้างด้านนอกเขาจะมีลายสวยๆ
แลดูเหมือนง่ายเนาะแต่ไม่น่าง่ายอะ
อาไม่ง่าย อันนี้คือเอา เอาแบบเล็กๆให้ดูนะ
ค่ะ อาเวลาลอกไปอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่เขาแตกเงี้ยเราก็ใช้ไม่ได้หรือว่ายังไง
ใช้ได้ครับ ไม่ได้ ไม่ได้แตกนะ อย่างเงี้ย
อืมมีซ่อนอยู่ข้างในอีก
คืออย่างงี้ถ้าเขามีตำหนิใช่ไหม เขามีตำหนิอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็จะได้ อ่า สีอีกสีหนึ่งของกระดาษ
อืม
กระดาษ ผ้าที่เราทำเนี่ยจะมี มีผ้าเขาเรียกว่าลายสีม่วง
ค่ะ
ผ้าลายสีม่วง
ค่ะ
ผ้านี้ก็จะเป็นลายสีธรรมชาติสีน้ำตาล
ค่ะ
แล้วก็ลายสีครีม
ค่ะ
มีสามสี
อืม
ได้สามสีเลยจากสีธรรมชาติ
ได้สามสี ค่ะ
เนี่ย อย่างนี้ อย่างนี้ก็ทำเชือกได้แล้ว
ค่ะ
ไม่เงาแล้ว
อ๋อ
ไม่ค่อยเงาแล้ว
ไม่ค่อยเงาแล้ว
ครับ เวลาเขาทำเชือกเขาก็จะยิงอย่างนี้เลย
กรีดอย่างงี้ทั้ง
กรีดอย่างเงี้ยทั้งอัน
ทั้งอัน
ครับแล้วก็เอาไปตาก
กรีดมือทุกเส้น
ใช่ครับ
โอ้โฮ
ไปตากเป็นเส้น
แล้วกว่าจะเสร็จ
ก็ใช้เวลา <chuckles>
แล้วคือตากมาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ประมาณสักกี่แดดคะเนี่ย
ใช่ครับ อันนี้ อันนี้ตากอยู่ประมาณสามแดด
สามแดด แล้วนี่ก็คือสามารถที่จะขายได้เลย
ครับ ใช่ครับ ตอนนี้ก็
จำเป็นต้องไปถักอะไรยังไงไหม
ก็แล้วแต่ครับ เขา เราขายเป็นวัตถุดิบด้วย
ค่ะ
ครับ เราขายเป็น ส่วนใหญ่เราขายเป็นวัตถุดิบ
ค่ะ
ส่วนเราจะมาถักเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ที่เราขายก็คือถักเป็นชลอม
ค่ะ
เป็นแบบชลอม แล้วก็สานเป็นตูดกระเป๋า
อืม
ครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมชมตัวของการทำตัวเชือกตัวกาบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูการเพ้นท์ลายและ
อา
จาก ตัวยางหัวปลีเมื่อสักครู่ที่เราเก็บมานะคะแล้วก็ไปดูผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มีของที่นี่ด้วยว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ
ครับ
เดี๋ยวไปชมกันค่ะ
อา นี่ก็คือทำเชือก
ช่วงนี้นะคะเราก็มาดูผลิตภัณฑ์ของที่นี่นะคะ ว่าเอาไปต่อยอดอย่างไรได้บ้างนะคะ พี่หลังตอนนี้อยู่กับอีกหนึ่งสาวสวย
ครับ ครับเป็นลูกสาวคนเดียวด้วยอา
อันนี้ลูกสาว ค่ะน้องอะไรคะ
ไอรินค่ะ
น้องไอรินน้องไอรินเขาจะเป็นคนเพ้นท์ลายทั้งหมดเลยไหมคะพี่หลัง
ก็มีไอรินด้วยคนหนึ่งครับ แล้วก็มีพี่สาว
ค่ะ
อ่า พี่สาวแฟน แล้วก็แฟนด้วยเป็นคนเพนต์ทั้งหมด
อืม อืม
สาม คน
บ้านนี้ศิลปะทั้งบ้านเลยเดี๋ยวน้องไอริน
ครับผมยกเว้นผมคนเดียวไม่ค่อยมีศิลปะ <chuckles>
<laughs> เป็นผู้เตรียมวัตถุดิบนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ดีกว่าค่ะน้องไอรินคะกว่าที่เราจะนำมาเพ้นท์เนี่ยค่ะตัวยางเนี่ยเราก็ต้องเอาไปทำอะไรยังไงบ้างคะ
ใช่ครับเป็นผู้เตรียมวัตถุดิบ
ตัวน้ำยางกล้วยก็คือสามารถ paint ได้เลยค่ะ ก็ติดทนค่ะ แล้วก็เขาจะให้สีเป็นสีเหลือง แล้วก็สีออกโทนน้ำตาลเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ paint ได้เลยนะคะ ก็คือใช้พู่กันง่ายๆเลยค่ะ ก็ใช้พู่กันจุ่ม แล้วก็ระบายได้เลยค่ะ
อันนี้คือตัวยางยางยางกล้วยที่เราเก็บมาเลยล้วนๆเลย
ใช่ค่ะล้วนๆใช่ค่ะใช่ค่ะ แล้ว
สดๆก็คือใช้ได้เหรอคะ
ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราอยากเก็บรักษาก็อาจจะแช่ตู้เย็นอย่างเงี้ยค่ะไว้
อืม
อันนี้มันก็จะให้สีก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องผสมอย่างอื่น แล้วก็ไม่ต้องผสมน้ำนะคะ
ค่ะ
ใช้พู่กันแล้วก็ระบายได้เลยค่ะ อย่างเช่นแบบนี้นะคะ
อย่างอย่างผ้าตัวผ้าที่เราใช้อะค่ะมันจำเป็นไหมคะว่าจะต้องเป็นผ้าประเภทไหนยังไงบ้าง
เป็นผ้าที่เนื้อค่อนข้างละเอียดค่ะ ถ้าเกิดว่าตาห่างเนี่ยมันก็จะเขาเรียกว่าสีมันก็จะติดแบบไม่ชัดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นผ้าอย่างเช่นผ้าคอตตอนผ้าฝ้ายอะไรเงี้ยก็ได้ค่ะ ที่มีความหนาขึ้นมานิดนึง
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นเสื้อเชิ้ตหรือว่าถ้าเกิดว่าผ้ามันบาง
ค่ะ
เนี่ยค่ะ มันก็จะซึมแล้วเราก็จะควบคุมทิศทางในการระบายได้ยาก เพราะว่ามันก็จะแบบวืดซึมไปทางอื่นเงี้ยใช่ค่ะ
อ๋อก็คือซึม เขาเรียกว่าซึมแล้วก็กระจายไปก็จะไม่เป็นทรงที่ที่ที่เราวาดนะคะโดยปกติแล้วคือเราเราเราวาดเองเยอะมากน้อยขนาดไหนแต่ละชิ้นงานเนี่ยใช้เวลานานขนาดไหนคะ
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นเสื้อก็จะประมาณ สองสาม วันค่ะ ถ้ากระเป๋าถ้าเกิดว่าใบเล็กหน่อย อันนี้ก็
ประมาณนี้
เอ่อไม่กี่ชั่วโมงค่ะ ก็เสร็จแล้ว
ขอดูลายหน่อยอันเนี้ยนะไม่กี่ชั่วโมง
ใช่
ใช่ค่ะ
อันนี้
ถ้าเป็นพี่คงเละ
<chuckles>
<laughs> นี่คือตัวเซตที่น้องไอรินบอกนะคะก็คือที่จะ
ใช่ค่ะ
สามารถซื้อไปลองทำเองที่บ้านจะประกอบด้วยอะไรบ้างคะ
ก็จะมีเป็นสีธรรมชาตินะคะ ทั้งหมด แปด สี แล้วก็พู่กันนะคะ สอง แท่งนะคะ แล้วก็มีถุงหิ้วแก้วเยติใส่เอ่อแก้วน้ำ แก้วกาแฟกระบอกน้ำได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะมีคู่มือบอกนะคะ แบบวิธีใช้ข้อควรระวัง แล้วก็แต่ละสีก็คือมาจากสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือเด็กๆก็สามารถเพ้นท์ได้เลยระบายได้เลย ใครว่างๆนะคะ อยู่บ้านหากิจกรรมทำก็สามารถทำได้ค่ะ
อืมก็เรียกว่ามีสำเร็จให้นะคะท่านใดสนใจก็สามารถไปลงมือทำเองที่บ้าน
ครับ ใช่ เพราะตัวนี้เราได้มาตรฐาน มผช. แล้ว มาตรฐานพัฒนาชุมชนแล้ว
อืม ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าอยากได้แบบ สวยๆนี่เลย
ครับ
เพียบเลย
อ่าสั่งได้ ครับ
มีเยอะมาก มีหลายไซส์ หลายรูปแบบนะคะ
ครับ
ท่านใดสนใจแบบไหนกระเป๋านี่คือมีหลายไซส์มาก แบบไหนขายดีมากที่สุดคะน้องไอริน
จะเป็นลายหนุมานแล้วก็ลายน้องแมวค่ะสองลายนี้จะแบบคนไทยชอบมาก
อืม อืม
แล้วก็ถ้าเกิดเป็นเด็กๆหรือจะเป็นรุ่นเอ่อผู้สูงวัยหน่อยอย่างเงี้ยค่ะก็สมัยนี้เราก็เลี้ยงสัตว์เลี้ยงน้องแมวน้องหมากันมากขึ้นก็มีลูกค้าสั่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
paint ลายน้องแมวน้องหมาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ลายหนุมาน
ค่ะ
ค่ะ
ก็ได้รับความนิยมท่านใดสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ แต่ว่านอกเหนือจากนี้เรื่องของของกินก็มีเหมือนกัน เพราะว่าคุยกันนอกรอบก็คือเดี๋ยวอนาคตข้างหน้าที่จะเปิดเป็นตัวคาเฟ่ด้วย
ครับ ใช่ครับ เป็นคาเฟ คนนี้ก็จะเป็นบาริสตา อาชื่อ
คุณพ่อใช้งานเยอะนะคะ
<chuckles>
แล้วเราก็จะเป็นกิจกรรมเอ่อเวิร์กช็อปอย่างเงี้ยค่ะแบบให้ทำงานฝีมืองาน
ค่ะ
craft อย่างเงี้ยค่ะทำเอ่อระบายสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีกิจกรรมด้วยในคา
ค่ะ
อืม เ
เฟค่ะ
ค่ะ
ป็นคาเฟ and craft ด้วย
ค่ะก็อย่างตัวคาเฟ่ที่ที่ใช้ก็คือจะเป็นตัว
ครับ ชื่อคาเฟ หลบแดดคาเฟแอนด์คราฟต์
ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นไซรัปเป็นของ
มีไซรัป อ่า ไซรัปกล้วยน้ำว้า
ค่ะ
ครับ แล้วก็ไซเดอร์กล้วยน้ำว้า แล้วก็ไซรัปผสมไซเดอร์พร้อมดื่ม
ค่ะ
กล้วยน้ำว้าเหมือนกัน
อืมเรียกว่ามาที่นี่ครบครันนะคะ
ครับ
ในอนาคตข้างหน้าเดี๋ยวจะพามาหลบแดดที่นี่นะคะมาดูกิจกรรมแล้วก็มาทานกาแฟอร่อยๆด้วยนะคะเดี๋ยวจะให้ฝากถึงช่องทางในการติดต่อสำหรับที่นี่ใครอยากจะมาติดต่อได้อย่างไรบ้างคะเชิญได้เลยค่ะ
ครับ อ๋อ ยินดีครับ ครับผม ครับผม อ่า วิสาหกิจชุมชนพืชพันธุ์พัฒนานะครับ อยู่ตำบลหนองบัว อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรีนะครับ จุดสังเกตใหญ่ๆของเราก็คือเขื่อนป่าสักนะครับ เราอยู่ใกล้ๆเขื่อนป่าสักนะครับ อ่า แล้วก็คาเฟ่ก็กำลังจะเปิด
ค่ะ
นะครับ ก็เดี๋ยวสนใจก็ติดต่อมาทางเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก นะครับ เบอร์นี้ add ไลน์ได้ครับผม
ค่ะ
หรือเข้าไปใน TikTok ก็คือพืชพันธุ์พัฒนานะครับ วิสาหกิจชุมชนพืชพันธุ์พัฒนา หรือ Facebook นะครับ ก็วิสาหกิจชุมชนพืชพันธุ์พัฒนาครับผม
ค่ะ
เพิ่มเพื่อนที่นั่นได้เลย
ท่านใดสนใจก็มาได้นะคะติดต่อ
ได้ครับยินดี
add ไลน์ติดต่อสั่งซื้อติดต่อมาทางน้องไอรินด้วยก็ได้
ครับ ได้ จะมาเดี่ยวหรือมาเป็นกลุ่มมา
นะคะ
มาร่วมกิจกรรมหรือมาทำกิจกรรมอะไรครับ
ค่ะ
แจ้งมาครับ
ค่ะ
นัดมาได้
ค่ะ ก็ยินดีต้อนรับวันนี้ขอบพระคุณนะคะ
ครับผม
ทั้งสองท่านนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ โอกาสหน้าจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหน อย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ